สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะฮอดแล้ว <laughs> มาหาพี่สาวคนใจดีน่ารักนะคะ กับข้าวหลายพี่น้องค่ะเบิงเบิงสิกินเหลือบ่เนี่ยเหรอแล้วเตรียมไว้ท่าพี่น้อง พี่แก้วคนสวยนะคะ ถึงแล้วถึงที่พักนะคะ
มีอย่างแน่เนาะ
กุ้งจ้า ตัวใหญ่ ๆ แล้วก็หอยนา สตอเนี่ยบ่แม่นมีแต่เท่านี้พี่น้องเต็มตู้ เยอะแยะนะคะ ผักแก้ม แล้วก็อันนี้อหย่าง
หอยนางรม
หอยนางรมแล้วก็หอยแครงจ้า พี่แก้วสวัสดี FC แม่
สวัสดีค่ะ พี่แก้วมาแล้ว <laughs> วันนี้ได้ยินดีต้อนรับน้องกบกับน้องเหน่งมาเยี่ยมหานะคะ ได้มาแวะมาทานข้าวกับพี่แก้ว ดีใจมากๆเลย มามาค่ะ FC ทุกๆคนมาทานข้าวกับพี่แก้วกับน้องเหน่งน้องกบนะคะ
มาเด้อพี่น้อง เอา สีมึงดูฝีมือยายหนิง
มีคนมาตำบักหุ่งให้กินสุดยอด
แซ่บเป็นจะได้มาอีกบ่ สตอเม็ดใหญ่ๆพี่น้องค่ะ
สุดยอดเลยเนี่ย เธอใส่สุรพรหนึ่งเลยเห็นบ่
น้ำตาลหน่อยนึง รสกับบ่หลายปานใด ผมใจผมถึงกับสิพอดีเลยล่ะล้น
สุดยอดเลย ตำบักหุ่งแซ่บแต่ว่า
มาเด้อค่ะพี่น้อง
กินบ่อายเด้อกินบ่อายเด้อบาททีนี้
นำเข้าไป
คันอายมันสิบ่แซ่บ
มีสามคนยังกะลายให้ จวดพี่น้องจวดจวด ฝนกับตกดีดี มานำทาง
รถกระติดบ่
ว่า หลงทางความ GPS กี่ตัวเนาะ ใกล้ๆไปบักไก่มั้ง แสดงว่าเผ็ด
โอ้คิดว่าบ่กินข้าวเบิดมื้อแม่ตากินกับน้องมา มันสิกินกับย่านอิ่มก่อนจะได้บ่ยอมกิน <laughs> ย่านอิ่มแล้วได้ถ่ากันเด้
เนาะ ผ่าว่าจะ ป๊าด
ปวดบ่ซั่น
จะมา6 โมงละ ขากันคักกันเนี่ย
หอยนางรมมันบ่กินเลย
น้ำพริกกะลายเนาะของแก้มเนี่ย ผักกับพี่น้อง
น้ำจิ้มกุ้งแซ่บด้วยนะ
ของกินหลายหลายพี่น้อง ตั้งแต่ทางเข้ามา พี่แก้วก็จักซื้ออย่างแน่เนาะหลายค่ะ ปกติอยู่ผู้เดียวก็สิบ่ได้กินหลายปานนี้แม่นบ่ บ่มีหมู่มันบ่แซ่บ
หอยหวานค่ะ
ลงคนเจ้าเจ็บท้องเนาะ
หยวดหยวดตากล้อง
เนาะ
คือน้ำลายแตกนี่อะไร
น้ำลายเนาะ
น้ำลายแตก
น้ำหน้า ท้องเสาเจ็บนี่ล่ะแกว่า เขาใส่หยังแน่น่ะพี่แกกินเบิดซุแนวเลย
เออนี่แหละเครื่องโอ้ยนี่อันนั้นน่ะ
ที่เขา
ที่เขาที่ใส่
ใส่แว่นอย่างนี้ตาก็บ่เห็น
แล้วก็ใส่นี่ใส่น้ำจิ้มนี่ อันนี้ก็เป็นซอสพริกแล้วแต่น้องหญิงจะชอบหรือไม่ชอบ
หวานมาเลย
ชอบมันหวานดี
32 ชนิดเอาโลดพี่น้องเอ้ย
มันหวาน
บัดนี้ก็กินกับกระถิน ยอดอัวๆมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวกับพี่สาวก็แซ่บผู้ลางคนก็อื่นน้ำลายเสร็จแล้ว
แล้วหลังกล่องมันก็นำผู้เดียวกันดอก
หวาน
ตรงนี้ตำบักหุ่งแซ่บอีหลีพี่น้อง
ผมมาอีกอยู่เด้เนาะตำแซ่บ
นั่งไปกินระยองเหมือนกัน
ไปกินต่อไปกินทะเล ไปบางหันวามสิแวะเนาะ ทาล้อทาล่อง
เอาคนตกเล่นทะเลได้ปะ
ได้คือเก่า รู้มองนั้นที่พวกนี้ภาคนั้น น้ำค่ะทะเล ทะเลหาดพารา
อยู่ในของมาสายบัวก็ตำบักหุ่งของแซ่บเลย
รวดไปรวดหรอก ตำแซ่บกรอบๆพี่น้อง
ต้องใส่มือต้องใส่ซ่อมแล้วบัดทีนี้นี่แน่ต้องจังสี่นี่
สวดรวด
อ้าว
ทำยังไงมันบอก กรอบดีเนาะนี่เนาะ
ปลาสด
แกงใส่ปลาทูกับแซ่บเด้อ
ๆเนี่ย ถ้าเราต้องเป็นปลาทูสดได้ตรงนี้
แม่นบอก น้ำมะขามน้อยๆหรือใส่ยอดมันอ่อน
ใส่มือเด้อห้าลงบาท ขอโทษขออภัย
บาดสอนบาดมือเนี่ยไปสลับ
บาทสด บาทลืมข้าวนะ
ก็ แซ่บแซ่บแซ่บ หอยนี่เขาเจ้าหนึ่งกับบ่คาวเนาะ แซ่บคักนะ มาเด้อพี่น้องเอิ้นเราเอิ้นอีก เพื่อสิได้มากินอยู่พี่ก็มาไกลอยู่เด้อ เริ่มมืดแล้ว
ซุมื้อฝนตกเด้มื้อนี้นิ่งมากฝนก็บ่ตกวะ
บรรยากาศดีพอดี
นั่นล่ะ
ระยองก็ตกคักตกแน่ สตอ เอาพี่เจ้าเขาไปกินกุ้งโชว์จากตัวน่ะ
อืม
ตัวบางอย่าง
อืม
ถ้าได้หอด
จักสิกินอีหยังแหน่
มันหลายแนวเนาะ
จักสิกินอันใดก่อน ตัวใหญ่ครับ
ต้องหอยแครงกับบ่ทันได้แกะมา
กันนะกันนะ
เออลองเบิ่งดู เพิ่นว่าเอาลวกอันพอแดงๆ
สดสด
เบิ่งสิแกะได้บ่ ตัวช่วยเด้นี่พี่น้อง แครง แล้วก็มีน้ำปานะด้วย ยายหนิงก็จะกินอยู่
น้ำปานะสียังสดใส
เนาะ
โอ้ยเป็นแต่สดแท้น้องหนิง
1 2 3 4 5 6 7 7อย่างน้ำจิ้ม
อืม
เป็นไงหวานดี
หวานหวาน
แซ่บเนาะ
กุ้งหวานเยอะ
กลับไปบ้าน จะไปเลี้ยงหอยเลี้ยงปูดอกขาย ไปสิรวย หากินยากแล้วซุมื้อ
ตอนนี้ขายยังกับว่าท่านใดดอกน้องหนิง
มันบ่
อืมยาก
ยากจะทำโควิดเนาะ
สถานการณ์แบบนี้ยาก ยิ้มได้บ่เนี่ย
ได้
กินได้อยู่บ่
กินได้
กันนะ
พระเจ้าให้ยกขวดบักง่ายคนละ ทำสาหูคอสันพระเจ้าว่า กินเข้าไป แซ่บสตอพี่น้องเอ้ย กินแล้วก็นอนไก่ไผ่บ่ได้ด้วยบัดนี้
เม็ดใหญ่อยู่เด้เนาะ
แซ่บอยู่ มันบ่หืนแฮงเนาะพี่เจ้าเนาะแซ่บ
อืม
เหี่ยแตกบ่สองโบกเหรอ
อ่า
<laughs> ตัดกล้องทำร้ายหลาย ยามได้ท้องสิลงเนาะเพิ่นว่า
อ้าย สุดยอด
ฮอดมื้อเราบ่ได้กินคักๆก็แย่อยู่เนาะ แสดงว่าดวงบ่ดีปานใด
ไปไหนมาไม่กินข้าวกับเอื้อย
โอ้โหพี่น้องจ๋า ขันบ่มาหาพี่แก้วสิได้กินบ่วันเดี
นี่แหละ
ก็มากินอยู่นี่ล่ะ <laughs> ตัวใหญ่บักเอฟ โอ้ คุณละ
แม่นบ่ล่ะ
ยำ
ตัวมา
เดี๋ยวยำหัวมันกันเด้อ
มาตัว
หอม แซ่บพี่น้องค่ะ ไปไปเฮาบัดนี้ ขอบคุณพี่น้องจ้า ขอบคุณที่ติดตาม พี่แก้วคนสวยปิดคลิป
ต้องกินข้าวแซ่บต้องดีใจที่น้องมากินข้าวนำกะ
นี่หมู
โอ้ยเนาะข้าปากว่า <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ FC ที่ติดตามฝากช่องน้องกบน้องหนิงยายหนิงพาแซ่บไปเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ